สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อๆวันละ3คู่ เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก 77 ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่จะมาจาก3ลีกใหญ่ในยุโรปเลยดูคู่แรกไปดูที่กาโชเซเรียอิตาลีกันก่อนในเวลา 2:45 นะครับไปดูโคโม่ครับทีมอันดับ15วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอูดิเนเซ่ทีมอันดับ10นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางอูดิเนเซ่ชนะ 1-0 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับโคโม่ในชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้มิลานมา 2-1 นะฮะส่วนทางอูดิเนเซ่เนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางอตาลันตามา0-0นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโคโม่วันนี้ตรงกลางมีอิสซานดีอัลนะครับจะเล่นเกมรุกคู่กับทางพาทริกครูโตเน่นะฮะส่วนทางอูดิเนเซ่จะมีทางอเล็กซิสซานเชสนะครับจอมเก่านะลงสนามโดยหน้าเป้าจะเป็นทางลอเรนโซลูก้าครับก็ต้องบอกว่าโคโม่เป็นทีมที่ผลงานในบ้านดูเฉยๆนะไม่ได้มีดีเด่นอะไรนะฮะแล้วก็ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าดูเป็นรองทางอูดิเนเซ่นิดๆด้วยนะเพราะว่าอูดิเนเซ่เนี่ยมาเยือนแต่ก็คงไม่มีอะไรที่ต้องกลัวครับเพราะว่าภาพรวมพวกเขา ทั้งตัวทีมและก็อันดับเนี่ยดูดีดูขี่กว่านิดๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าอยู่บนเนี่ยอูดิเนเซ่อย่างน้อยจะมาไม่แพ้ครับเบื้องต้นผมมองว่าคู่นี้จะจบที่ผลเสมอกัน2-2ครับ คู่ที่2เราไปที่ลาลิก้าสเปนกันนะครับในเวลา 3:00ครับไปดูเบียร์เรียลครับทีมอันดับ5วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางมายอร์กาทีมอันดับ6นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางเบียร์เรียลชนะ 2-1 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ เบียร์เรียลชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้เรอัลโซเซดัดมา 1-0 ครับส่วนทางมายอร์กาชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้เรอัลมาดริดมา 3-0 นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเบียร์เรียลนี่เกมรุกจะมีทางเทียโมแบรี่กับทางเกราดโมเรโนนะส่วนทางมายอร์กาจะมีทางดานี่โรดิเกสครับคอยปั้นเกมครับโดยหน้าเป้าจะเป็นจอมเก๋าอย่างทางเวดัตโมริกี้นะครับต้องบอกว่าเบียร์เรียลเนี่ยแผ่วลงไปเยอะมากนะครับ8เกมหลังเนี่ยทุกรายการชนะแค่เกมเดียวนะครับส่วนทางมายอร์กาเนี่ยดูแข็งแกร่งในลาลิก้านะครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะแพ้มาดริดแต่ก็เข้าใจได้แล้วนะแพ้ทีมระดับเรอัลมาดริดนะฮะ แล้วก็ทรงบอลเนี่ยผมมองว่าดูน่าลุ้นน่าจะสู้ได้อย่างน้อยผมมองว่าไม่แพ้คู่นี้ผมมองว่ามายอร์กาจะบุกมายันเสมอเบียร์เรียลได้1-1ครับ คู่สุดท้ายไปที่พรีเมียร์ลีกกันในเวลา 3:00นะครับไปดูเชลซีครับทีมอันดับ5วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางวูฟแฮมตันทีมอันดับ17นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดอย่างเทนนิสเลยนะฮะเป็นเชลซีชนะ 6-2 ครับ ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับเชลซีชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางบอร์นมัธมาสุดมัน 2-2 ครับส่วนทางวูฟส์เนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลมาเละครับ 3-0 นะฮะ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเชลซีวันนี้จะมีทางโคพาเมอร์นะเป็น playmaker ครับโดยหน้าเป้าก็เจ้าประจำครับนิโคลัสแจ็คสันครับส่วนทางวูฟเนี่ยจะมีมาเทอุสคุนย่าเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทาง ยอร์เกนสตรานลาเซนครับก็ต้องบอกว่าเชลซีแม้ช่วงหลังๆจะดูฝืดๆนะแต่ว่า ศักยภาพของทีมนั้นเหนือกว่าเยอะนะแถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยครับต้องเจอวูฟที่ ไม่มีฟื้นเลยนะครับแพ้มา3เกมติดนะครับเกมรับก็เสียถึง2ประตูและ2เกมหลังเนี่ยยิงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับ เชลซีแม้จะฝืดๆแต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านเจอวูฟ น่าจะปล่อยของได้ครับผมมองว่าสุดท้ายเชลซีจะเบี้ยวชนะวูฟแฮมตันได้3-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่กาโชเซเรียอิตาลีนะครับโคโมครับจะเปิดบ้านเสมอทางอูดิเนเซ่2-2ครับคู่ที่2ที่ลาลิกาสเปนครับบียาร์เรอัลครับจะเปิดบ้านเสมอทาง มายอร์กา1-1และคู่สุดท้ายครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีจะเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันไม่ยาก3-1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ